ก็สวัสดีมิตรรักนักลงทุนทุกๆท่านครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับทีเด็ดเซียนเตื่อย วันนี้เซียนเตื่อยเนี่ยมีฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆฟุตบอลโดนๆมาด้วยกันทั้งหมด5คู่ครับรับรองว่าเป็น5คู่เด็ด5คู่ดังครับประจำวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 นี้ ก็จะเป็นทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย1คู่ครับและเป็นทางด้านของบราซิลเซเรียเออีก2คู่และคู่2คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นทางด้านของอเมริกาเมเจอร์ลีกครับ แล้วก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับผมเนี่ยหรืออยากจะมีแนวทางฟุตบอลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมครับ @f777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับเรามีแนวทางฟุตบอลเนี่ยให้ตลอดทั้งวันเลยรับรองว่าเด็ดทุกคู่และแนวทางพาผลกำไรเนี่ยบวกกันยับยับแน่นอนครับ และอีกเช่นเคยครับฝากพี่ๆน้องๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่าครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างสตูก้าเจอทางด้านของสโลวานคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 2:00 นเรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างสตูก้าเนี่ยสตูก้าแข่งมา33นัดครับชนะ20เสมอ4แพ้9มีอยู่64แต้มอยู่อันดับที่2ของตารางส่วนทางด้านของสโลวานเนี่ยแข่งมา22นัดครับชนะ18เสมอ3แพ้1มีอยู่57แต้มอยู่อันดับที่1ของตารางครับ เรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอย่างสตูก้าเนี่ย5นัดหลังสุดเขาเนี่ยชนะมา3ครับแพ้ไป2ส่วนทีมมาเยือนเนี่ยอย่างสโลวานครับชนะ1แพ้ไป4ครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ยเจอกันมา1ครั้งครับเป็นทางด้านของสโลวานเนี่ยชนะไปได้4-2เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งคู่กันสักก่อนครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยอย่างสตูก้าครับสตูก้าเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของเบสเมียบอยคูเนี่ยแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะมาในระบบ 5-3-2 ครับคู่กองหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของมายาลาเดสกี้ครับรวมไปถึงทางด้านของ เบซานอิลาอิมีครับโดยมีทางด้านของบันจามินซาบานี่เนี่ยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมครับ เรามาดูทางด้านของทีมมาเยือนอย่างทางด้านของสโลวานกันสักหน่อยครับสโลวานเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของอันเดแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-3-3-1 ครับ แดนกลางเนี่ยมีแกนหลักเป็นทางด้านของทีริสกอสซาวิดิสครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยพร้อมวางทางด้านของมาโกโทริส คอยสร้างสรรค์เกมครับโดยมีทางด้านของเดวิดสเตเล็กเนี่ยเป็นกองหน้าตัวเป้า เรามาดูแฮนดิแคปกันสักหน่อยครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้ทางสโลวานเนี่ยต่อ 0.5 ครับ ราคามองบนเนี่ยที่ 2.5-3 ในคู่นี้เนี่ยผมมองว่าเกมแรกเนี่ยที่เจอกันน่ะเป็นทางด้านของสโลวานเนาะที่เอาชนะไปได้4-2 ซึ่งถือว่าตามคาดครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับถึงแม้จะนำอยู่2ประตูเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบุกไปเยือนบ้างครับโดยทางสตูก้าเนี่ยถ้าดูจากนัดแรกแล้วก็ถือว่าสู้ได้ดีครับ ดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยคาดว่าสโลวานเนี่ยน่าจะมา เน้นตั้งรับรอสวนมากกว่าครับ และเป็นทางด้านเจ้าถิ่นเนี่ยที่ต้องเปิดเกมบุกฮะเพื่อทวงประตูขึ้นดังนั้นเนี่ยมองว่าอาจจะโดนเกมสวนกลับเนี่ยก็เป็นไปได้ครับยังมองว่าสโลวานเนี่ยมีโอกาสย้ำแค้นได้ครับ ทีเด็ดครับต่อสโลวานสกอร์ที่คาดเนี่ยสโลวานชนะ 2-1 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่2ครับในศึกบราซิเลียเอครับคู่ระหว่างทางด้านของเซาเปาโลเนี่ยเจอทางด้านของเกนมิโอครับคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา 6 โมงเช้านะ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่สักหน่อยครับเริ่มจากเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลเนี่ยมีแข่งมาทั้งหมด16นัดครับชนะมา8เสมอ3แพ้5ครับมีอยู่27แต้มอยู่อันดับที่6ของตารางส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างเกมิโอเนี่ยแข่งมา14นัด ชนะ3เสมอ2แพ้9ครับมีอยู่11แต้มอยู่อันดับที่18ของตาราง มาดูสถิติ5นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเจ้าบ้านอย่างเซาเปาโลเนี่ย5นัดหลังเนี่ยชนะไป4ครับแพ้แค่1เกม ทีมมาเยือนอย่างเกมิโอเนี่ยชนะ1เสมอ1ครับและแพ้ไปถึง3เกมครับ ส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ย5นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของเซาเปาโลเนี่ยชนะไปถึง3เกมครับและทางด้านของเกมิโอเนี่ยชนะมา2เกม เรามาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทางด้านเซาเปาโลกันสักก่อนครับ เซาเปาโลเนี่ยเจ้าถิ่นอย่างพวกเขาเนี่ยจะพาใช้งานทางด้านของอีเกอร์วินิซิอุสครับและทางด้านของจูนิโนกาโลโปครับและรวมไปถึงทางด้านของฮันเดสและทางด้านของเซาโมไลล่าครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-3-1-2 ครับเรามาดูทางด้านของทีมมาเยือนอย่างเกมิโอเนี่ยพวกเขาจะพาใช้งานทางด้านของปอลินโยครับและทางด้านของมาติอัสโลยาสรวมไปถึงทางด้านของกุสตาโวมอสกิโตเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บครับ ด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-3-3 ครับ เรามาดูราคากันสักหน่อยครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ของทางด้านเซาเปาโลเนี่ยต่อ 0.5-1 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 2-2.5 ครับทัศนะของคู่นี้เนี่ยผมมองว่าทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเซาเปาโลเนี่ย เปิดซีซั่นมาได้สวยเลยครับแถมเกมในบ้านเนี่ยก็ไว้ใจได้อีก5เกมหลังเนี่ยยังไม่เคยพ่ายให้ใครเลยส่วนทีมเยือนอย่างเกมิโอเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแถมเกมเยือนก็ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับการมาเยือนเกมนี้เนี่ยเสียเปรียบกว่าเยอะครับจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยหลังๆก็ ออกบ้านใครบ้านมันบ่อยๆครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านเจ้าถิ่นต่อนะครึ่งควบลูกเนี่ยมองแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากครับ เชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเปิดบ้านบทเอาชนะได้แน่นอน ทีเด็ดครับต่อเซาเปาโลครับ สกอร์ที่คาดครับเซาเปาโลชนะ 2-0 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับในศึกบราซิเลียเอครับ โบตาโฟโกเนี่ยจะทางด้านของพาไมรัสคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 7 โมง เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านของโบตาโฟโกเนี่ยเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโกเนี่ยแข่งมา 16 นัดครับชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 33 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตารางส่วนทางด้านของทีมมาเยือนอย่างพาไมรัสเนี่ยแข่งมา 16 นัดครับชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 มี 33 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางด้านอย่างเจ้าบ้านอย่างโฟตาโฟโกเนี่ย 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ส่วนทีมมาเยือนเนี่ยอย่างพาไมรัสเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมครับ สถิติการเจอกันเนี่ย 5 นัดหลังสุดครับ ทางด้านของโบตาโฟโกเนี่ยชนะ 1 ครับและพาไมรัสเนี่ยชนะไปถึง 3 เกมและเสมอกันมา 1 เกมครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของโบตาโฟโกกันสักหน่อยครับเจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่มีทางด้านของเจฟเฟอร์สันเนี่ยซาวาริโนที่ไปรับใช้ชาติครับรวมไปถึงทางด้านของเมทิอุส นาซิเมนโตครับและทางด้านของเจฟฟินโยและทางด้านของราฟาเอล และฟิลิเป้ครับ ที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนทางด้านของอเล็กซานเดอร์เนี่ย และรวมไปถึงทางด้านของเกเกเล่ครับและทางด้านของออสการ์เรเมโรเนี่ยที่ติดโทษแบนครับ ตัวหลักๆเนี่ยที่จะลงได้ครับก็จะมีทางด้านของดานิโลครับและรวมไปถึงทางด้านของบัสเตอร์และทางด้านของจูเนียร์ซาโตสเนี่ยที่สามารถลงได้ครับ เรามาดูทางด้านของพาไมรัสกันหน่อยครับพันไมรัสเนี่ยที่มาเยือนเองก็จะขาดทางด้านของวินิซิอุสซิเวสเต้ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับแต่ไม่น่ามีผลครับเพราะว่าตัวหลักเนี่ยก็อยู่กันครบครับส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-3-3 ครับเรามาดูแฮนดิแคปกันสักหน่อยครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้ที่เสมอนะราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 2-2.5 ครับทัศนะของคู่นี้เนี่ยผมมองว่าเจ้าถิ่นอย่างโบตาโฟโกเนี่ยถือว่าฟอร์มมาดีครับแม้ว่าจะแพ้มาในเกมล่าสุดก็ตามแต่ยังดีครับเกมในบ้านเนี่ยยังไว้ใจได้เสมอครับส่วนทีมมาเยือนอย่างพาไมรัสเนี่ยฟอร์มถือว่าพอไปวัดไปวาครับแพ้ชนะมาสลับกันเกือบทุกเกม แถมเกมเยือนเนี่ยก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้ที่เสมอครับมองว่าไม่ได้แพงอะไรมากครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยเปิดบ้านต้องเอาชนะได้แน่นอน ทีเด็ดครับวางโบตาโฟโกเสมอผลที่คาดเนี่ยโบตาโฟโกเนี่ยชนะ 2-1 ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับในศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านของนิวยอร์กเรดบูลเจอทางด้านของเมเทอันอิมแพค คู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 6:30 ครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันก่อนครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กเรดบูลเนี่ยแข่งมา 23 นัดครับชนะ 9 เสมอ 10 แพ้ 4 มีอยู่ 37 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านของมอนเทอันเนี่ยแข่งมา 23 นัดครับชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 9 มีอยู่ 26 แต้มอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดทางด้านเจ้าบ้านกันสักหน่อยครับนิวยอร์กเรดบูลเนี่ย 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 ครับ ส่วนทีมมาเยือนอย่างมอนเทอันเนี่ยเสมอ 2 แพ้ถึง 3 เกมครับ ส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้เนี่ย 5 นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะกันไปคนละ 2 เกมครับและเสมอกันมา 1 เกม ส่วนสภาพความพร้อมครับเรามาดูสภาพความพร้อมทางด้านอย่างนิวยอร์กเรดบูลกันหน่อย พวกเขาจะพลาดใช้งานอย่างทางด้านของปีเตอร์สกู๊ตครับและรวมไปถึง โลอันมิเชลและทางด้านของเอมิดฟอนเบิร์กครับและรวมไปถึงทางด้านของ เซนเอ็นโกมาครับที่ล้วนมีอาการบาดเจ็บรบกวน ส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 4-4-2 ครับ เรามาดูทางด้านของมอนเทอันอิมแพกกันสักหน่อยครับ พวกเขาเนี่ยจะพลาดใช้งานทางด้านของลาซี่ลัมปาไลเน่ครับและรวมไปถึงทางด้านเลอแกนและรวมไปถึงทางด้านของโรเบิร์ตอีกคนหนึ่งครับที่เรียงกันครบเซตส่วนการจัดทัพเนี่ยคาดว่าจะวางในระบบ 3-4-2-1 ครับ เรามา ดูแฮนดิแคปกันสักหน่อยครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้ทาง นิวยอร์กเรดบูลเนี่ยต่อที่ 1-1.5 ครับราคามองบนเนี่ยอยู่ที่ 3 ครับ ทัศนะของคู่นี้เนี่ย นิวยอร์กเรดบูลเนี่ยผลงานฝืดเอาเรื่องครับจากหลุดเสมอมา 5 นัดจาก 6 เกมหลังเนี่ยและเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับแม้เกมนี้เนี่ยจะได้โอกาสเล่นในบ้านครับก็ใช่ว่าจะคาดหวังกับฟอร์มสวยหรูได้ง่ายๆครับอีกทั้งทางด้านของเมเทอันอิมแพคเนี่ยก็ยกระดับฟอร์มขึ้นมาต่อเนื่องครับจากการไม่แพ้ใครมา 2 เกมติดครับจากเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะทางด้านของแอตแลนตายูไนเต็ดเนี่ยที่1-0ครับกับเรทราคาเนี่ยมองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยต่อแพงไปครับ ราคาเนี่ย 1-1.5 เนี่ย สู้ถือห่างมวยรองดีกว่าครับ เมเทอันเนี่ยยังไงก็ได้ลุ้นมากกว่าครับทีเด็ดครับลองเมเทอันฟันธงครับเมเทอันเสมอ 1-1 ครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างอินเตอร์ไมอามี่เจอทางด้านของโตรอนโตครับคู่นี้เนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลา 6:30 ครับ เรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันสักหน่อยครับจากเจ้าบ้านเนี่ยทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ครับแข่งมาทั้งหมด 23 นัดครับชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 4 ครับมีอยู่ 47 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตารางส่วนทางด้านของโตรอนโตเนี่ยแข่งมา 24 นัดครับมีอยู่ 8 ชนะ 8 ครับเสมอ 3 แพ้ 13 ครับมีอยู่ 27 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตารางครับ เรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันสักหน่อยครับเริ่มจากทางเจ้าบ้านเนี่ยอย่างอินเตอร์ไมอามี่ครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย 5 นัดหลังสุดเขาชนะไป 3 เกมครับเสมอ 1 เกมและแพ้ 1 เกม ทีมมาเยือนอย่างโตรอนโตเนี่ยเสมอ 1 ครับและแพ้ไปถึง 4 เกมครับส่วนสถิติการเจอกันคู่นี้เนี่ย 5 นัดหลังสุดครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่ครับชนะไปถึง 4 เกมครับและโตรอนโตเนี่ยชนะไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้นครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานทางด้านของเลโอเนลเมสซี่ได้ครับที่เพิ่งคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาเพราะมีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่ครับส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยอย่างกองหน้าหลุยส์โซเลสครับที่เพิ่งกลับมาสมทบกับทีมเนี่ยต้องเช็คความพร้อมอีกครั้งครับขณะที่ทางด้านของนิโคลัส ไฟเล่เนี่ยและทางด้านของฟากุนโดฟาริอัสเนี่ยอยู่ในช่วงพักฟื้นอาการบาดเจ็บครับรวมไปถึงทางด้านของ บูสเกตครับและกองกลางตัวหลักเนี่ยที่ติดโทษแบนอยู่ที่เหลือเนี่ยก็ส่งชุดเดิมลงครับตามระบบ 4-3-3 ครับ มาดูทางด้านของทีมมาเยือนอย่างโตรอนโตสักหน่อยครับโตรอนโตเนี่ยเหลือตัวเจ็บเพียง3รายเท่าเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไทริสสไปเซอร์ครับอลองโซโคเอโยครับและรวมทางด้านของเบนดอนครับ ส่วนทางด้านของเชอร์จอห์นสันเนี่ยและทางด้านของลิซซี่ลาเลียเนี่ยและอีกรายเนี่ยทางด้านของโจนาธาน โอโซริโอครับกลับมาจากการรับใช้ชาติในศึกโคปาอเมริกามีลุ้นออกสตาร์ทครับนอกนั้นเนี่ยพร้อมลงสนามตามแผนครับในระบบ 3-4-2-1 ครับ เรามาดูทางด้านราคากันสักหน่อยครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ต่อ 0.5-1 ครับราคามองบนอยู่ที่ 3 นะ ทัศนะของคู่นี้เนี่ยผมมองว่า อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็เก็บชัยมาได้ถึง4เกมเลยนะเสมอไปแค่1เกมเท่านั้นครับต่างจากทางด้านของทีมมาเยือนอย่างโตรอนโตเนี่ยที่5เกมหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง4ครับและเสมอมาเพียงแค่1เกมเหมือนกันครับ มาดูสถิติจาก การเจอกันเนี่ย head to head เนี่ยก็เป็นทางด้านของไมอามี่ครับที่ เก็บชัยไปได้เยอะกว่าครับ ผมมองว่า ราคาเปิดมาให้ที่ 0.5-1 เนี่ยไม่แพงเท่าไหร่ครับไปทางเจ้าบ้านเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลุ้นกว่าเยอะครับและอีกอย่างยังน่าจะได้ทางด้านของหลุยส์โซเลสเนี่ยลงมาช่วยทีมได้อีกครับหลังจากกลับจากการรับใช้ชาติมา ทีเด็ดครับ ต่อไมอามี่ สกอร์ที่คาดครับไมอามี่ชนะ 2-0 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่เด็ดๆ 5 คู่โดนๆที่ผมหยิบยกมาให้พี่ๆน้องๆในวันนี้เนี่ยแต่อย่าลืมครับพี่ๆน้องๆท่านใดนะที่สนใจอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเซียนเตื่อยเนี่ยก็อย่าลืมนะ @ff777 ครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้รับรองว่าเข้ามาพวกท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนเรามีแนวทางฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็กๆเนี่ยพาบวกกันตลอดทั้งวันแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะจากกันไปครับฝากพี่ๆน้องๆนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ตัวผมเซียนเตื่อยขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีเจอปืนครับ